อุ้ยปลายังปลายัง
ว้ายปลาใหญ่ปลาใหญ่
โอ้ยปลาปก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 
<laughs> ปลาปุ๊ก โอ
โอ้้ตัวใหญ่แต่ใหญ่ว่าเหรอโอ้ใครเต็มตั้ง
โอ้จีเหมาะขนาดนี้
เฮ้ยงามก็งามก็งามก
นั่นน่ะ
็
ไอ้ก็ดีรู้ละ
หานี่อ่ะ
เอาปลาตัวใหญ่ไว้ก่อน
เฮ้ย
กำดีๆใส่ดีๆเนอะ
กราบสวัสดีครับป้าแม่พี่น้องครับผมวันนี้เฮาได้ไปสว่าหากินไก่ที่ไหนครับ อุ้ย ห้องเมืองหลังบ้านนี่แหละครับผม
<laughs>
เฮามารุ่นดูครับว่าห้องเมืองนี่จะลงไปตีน้ำห้องจาดนะครับ ห้วยน้ำจาดแล้วก็มารุ่นดูว่าวันนี้เขาจะมาหรือประมาณครับผมวันนี้เขาเปิดฝายครับผมน้ำก็เริ่มไหลออกครับ เดี๋ยวเรามารุ่นกันดูว่านี่จะมาหรือประมาณเราติดตามชมมาแหมสักครู่ครับ กำแรกเป็นได้ อะไร
ปลาขาวแหละ
เจ้าปลาขาวป๊อกเจ้า นี่หอยวะเนี่ย หอยจุก นี่ได้อยู่ได้อยู่ สวยงามอยู่ จุ๊บนี่ หนึ่งกำลงไป มีปลาอะไรไหมอะไรเรามีนักเหลือเก่า
ว้า ย
ลงมา
โอ้เข้ากูรอบแหละ
ลงมาหมดลงมาหมดลงมาหมด
ปลาขาวลงนั่นเนาะ
เจ้าเป็นปลาขาวป๊อกเจ้าโอ้ยตัวงามงาม นี่ ลงไป จ้าเอ๋
ว้า
โอ้ยพอเรามีเหรอ
ว
เอ
โอ๊
เขากันไปสว่าหากินตั้งไก่พอเดียวหิมบ้านเขาเนี่ย
้ โอ้ปลา
ปลาขาวปลาซิวเหรอ ตัวงามๆเก็บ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 สะสม
โอ้กำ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 เลยเนาะ
เจ้า เนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ปลาขาวเนาะ
เจ้าเป็ดปลาขาวป๊อกเจ้า นี่เราไม่ได้5 ตัว
โอ้ยปูปูว้า
สับประหลาดโอ้ยตึงป่าตึงสับประหลาด
ว โทษเขานักได้นักว่ามัน
โอ้ยกุ้งเหรอตัวใหญ่ใหญ่
นี่
ป่าก็รอได้เตี้ยจำมันพุดอ่ะ สับประหลาดมาก่อน
โอ้ได้นักขนาดรอบนี้
จะเอาออมย้อมออกสับประหลาด
เอาปลาออกก่อนเถอะ โอ้ปลาป๊อกพ่อมาตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ๆงามๆเลยอ่ะโอ้เป็นป่าอยู่ข้างบ้าน
<laughs> ไปจัดไก่เลย
ไปแถวน้ำมะน้ำโป่งวุ่น
ไปเอาปลากระจกน้ำโปงเลย
ตอนคำตาแล้ว ยอที่เขาใจนี่นะครับ ยออาวุโสครับเมื่อ6 ปีที่แล้วครับผม ขนาดตาเซน3ครับ มันเลยมีหอยปะหอยปุ ปะปุหนักไปหน่อย
วันนี้สบายเลยฮะ นั่งตกอะ
สบายที่ไหนนั่งตากแดดเนี่ย <laughs> ได้เอ้
โอ แต่รอบ
งามอยู่งามอยู่
ได้อยู่ตัวน้อยๆ
รอบนี้ตัวใหญ่ไม่ย่ำตันมา5 ตัว ว้ายโดดออกไปตัว
ว้ายโดดออกแล้ว ตัวใหญ่โดดออกให้แล้ว
สวยงามสวยงามอยู่สวยงามอยู่ นี่ไว้ป่านี้น้อยนี่ปล่อยเหรอเนาะ
เน้นน้อยปล่อยฮะ
ตัวมันน้อย รอมันใหญ่เขาก็ยับมัน นะเก็บปลาซิวปลาขาวก่อน จุ้งลุง จุ้งลุง วางไปต่อ
ยกจ้ามตันป่าใหญ่เลย
นิดหน่อย
โอ้
งามอยู่งามอยู่
มันมาเป็นหมู่เลย
เจ้ามันมาเป็นรอบเป็นรอบ ลงมาหมดอ่ะสุเขาอะ ลงมาหมด นี่คือผลปลาของเราในรอบนี้นะจ๊ะสวยงาม
ปลาปอกป้อมเนี่ย
ปลาปักป้าม แล้วก็วางลงไป
โอ้โห
โอ้งาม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 
ปลาขาว
ลงมา ลงมาให้หมดลงมาให้หมดลงมาให้หมด
ขาวสร้อยลงไว้เลย
อันนี้ใบไม้ไม่ใช่ปลา นี่พ่อปลาครับ สวยงามตามท้องเรื่องปลาป๊อกผักปอม ก้อยเนาะพี่น้องเนาะ พริกลาบเขาอุยเห็นเนาะ มา
ว้ายปลาใหญ่ปลาใหญ่ <laughs> ปลาปุ๊ก
อุ้ยปลายังปลายัง โอ้ยปลาปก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 
โอ
โอ้้ตัวใหญ่แต่ใหญ่ว่าเหรอโอ้ใครเต็มตั้ง
โหจีเหมาะขนาดนี้
เฮ้ยงามก็งามก็งามก
นั่นน่ะ
็
ไอ้ก็ดีรู้ละ
อันนี้อ่ะ
เอาปลาตัวใหญ่ไว้ก่อน
เฮ้ย
กำดีๆใส่ดีๆเนอะ <laughs> กว่าจะได้แต่ละตัว
ลงไปน่านเสร็จแล้ว
โอเค ปลอดภัย
นี่แน่อ่ะต่อ
<laughs> นึกว่าปลาดิมก็ไอ้อะ ปุ้งแห้งขนาดไหน
เจ้าปลาพริกแดงไง ปลาปก
นั่น
นั่นแน่
ก็นี่ลูกมันแหละ
ตะกี้เป็นแม่มัน <laughs> ฮัลโหล โอ้ นั่นปลานิล เดี๋ยวปลานิลปล่อยก่อนเนาะ
นี่เราปล่อย
นี่ไหนเหียปลานิล เออ นี่ปลานิลน้อย ปล่อยเนาะ
เจ้า
ไปจุ๋ม หอยเจดีย์ ปล่อย
หอยก้นยาวเนี่ย
ลงไป อ่ะ วางต่อ ลำนี้หมูปอมา
นี่มันตันมาเนี่ย ยกโวยก่อ
ได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อย
ก็ได้กี่ตัว ล่องมันกำนั่นกะ
เจ้า นี่
ก็ยังดีแล้ว กำสี่กำห้า ยังน้อย
สวยงามอยู่
ปลาป๊อกป้อม ทอดหม้อน่ะนะ
เจ้า ทอดกรอบๆ กิ๋นทั้งเกล็ด แคลเซียมสูง นิดหน่อย รอบนี้นิดหน่อย
ใจเย็นๆ ต้องไว้ยกโบยว่ะ
ก็วางก็ยก วางก็ยกกะเถอะ เปิ้นว่ามันยกมันยอ ปันปอหม้อแก๋ง เซาะกับข้าวแลง หื้อกับตุ๊ปี้ บาป คบหัวกิ๋นหัว <laughs>
โอ้โห นั่นแน่ โดด โดด
นั่นแน่ โอ้โห นั่นปลาขาวป๊อกกั๋นน่ะ ยังมันตั๋วใหญ่ นี่
ตั๋วแม่มันก็ มันติดตังบนนั่นเหรอ
เจ้า เดี๋ยว เอาปลานิลออกก่อนนี่ ปลานิลน้อย ปล่อยไปก็กลับมา ปล่อยไปก็กลับมา นี่เขานะ
ตั๋วตะกี้ไหนกะ
นี่ เก็บ เก็บสะสมไป แน่ มาละ เริ่มมาละ เริ่มมากลับมาละ เริ่มกลับมาแล้ว ลงมา ลงมา นี่ สวยงามครับ สวยงาม เริ่มกลับมาแล้วครับ เก็บสะสมไป จับ จับ ลงข้องไป
โอ้ย หลุด หลุด
อุ้ย มีโดด มีโดด ลูกปลาสะเด็ดแล้วน่ะ นะ มันเริ่มหายไปเรื่อยๆ เหลือก็ลูกปลาสะเด็ดกับปลาสะไต <laughs> ลงไป นี่ปลากัด ลงไป จ๊ะเอ๋ นั่นแน่
ถ้าตั๋วน้อยนี่มันโดดไง ตั๋วใหญ่นี่โดดนะ
เจ้า อันนี้หน่วยหยังฮู้นี่ ลงมา สู่เขาไปขำอย่างกระต๋าหั้นน่ะ นะ มันลงมาสามตั๋วก็เอาสามตั๋วเนี่ย
ใส่แห้งหายแซ่บเลย
อ้าว ลงไป
โอ้โหปลาใหญ่
ปลา
อ๋อปลานิล ปุ้งลงเลยนะ
นี่ครับพี่น้องครับ เขาตกมันได้มันไม่ค่อยมาแล้วครับ เขาต้องใจเหยื่อล่อครับผม ถึงได้ปลานิลตัวนี้มาครับ
ปลาอ้วนอยู่เนาะ
เจ้า
ปลาเมืองก็
มาลงไป ว่าไงคำ ได้กะ นั่นแน่มันมาแล้ว ลงมา ตัวใหญ่อะตัวใหญ่อะ
ปลาปกป้อม
ปลาปกป้อมงามๆมาเก็บเก็บเก็บ เก็บ ลงไป
นั่นเหรอ
นั่นแน่
ปลาสลิดกับปลานิล
เออเฮ้ยรอดไปได้ยั่วปลาสลิดอะ
เปิ้นก็ว่าปลาสลิด
เหลือกับปลานิลกับปลาขาว ปลานิลนี่เอาตัวมี
เอาอยู่ตัวใหญ่อยู่ ทอดได้อยู่
ดอ
มันเริ่มหายากละ
มันพุดเยอะมันพุดเยอะต้องเข้าใจ
มีอาหารนะ
เอาอาหารร้อนมากะ
อาหารร้อนกลางมา
มีไหม
รอบนี้
มีไหม มีแต่ปลาหน่อย โอ้มีกุ้งด้วย
น้ำวาบโบยขนาดเลย
เจ้าน้ำแห้งโวยเขาเปิดฝายอ่ะ เขาเปิดฝายเขาระบายน้ำเขาจะเกี่ยวเข้าแล้ว <laughs> ปลาหน่อยปลาหน่อย
ตัวน้อยลงเห็นแล้วล่ะ
คำตากระดักเล็ก นี่ถือว่าได้อยู่ครับถือว่าได้อยู่รอบนี้ โอเคเก็บสะสมไป
ติดเลย
หอยนี่กระเด็กกระเด็กกระเด็กนี่ จับนี่
โอ้โหรอบนี้นึกอ๋อ
หาว่ารอบนี้หนักอ่ะเห็นปลาโดดตัวเดียวได้ว่ารอบนี้หนักอีกว่ะ นี่
สุดท้ายมันได้ที่ตัวรถได้อย่างไรวะ <laughs> นึกว่ารอบนี้นักดีว่ะเห็นมันโดด
<laughs> ทำไมมันไม่ค่อยมาเลยอ่ะ มันหายไปไหนอ่ะฝนอ่อยมากำเดียวหายแสบเลยอ่ะฝน
มันพุ่งฝนนะ
ก็ว่าฝนอ้อยกำเดียวมันได้ป่าหายวะ <laughs> มีกับปลาน้อยนะ มันใค่เข้าละอ้วน มีกุ้งตัวเดียวนะเหรอ เออ กุ้งก็รอด
แดดฮ้อนแล้วมันค่อยเข้าเลย
แดดออกมาแล้วมันบ่ค่อยเข้าละ ไป เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปผลปลาท้ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมครับผม มาครับพี่น้องครับ ได้เวลาสรุปผลปลาแล้วครับ โอมจงลง จงลง ลง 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 หมด หมดแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ นี่ครับพี่น้องครับ สวีป เด้อ ไข่เต็มต้อง
จีเนาะ
จีแน่ ตัวนี้โดนจีแน่ๆ นี่ใบไม้
กุ้งก็ตัวใหญ่เนาะ
กุ้งก็ตัวใหญ่ครับ เด้อ เอาครับพี่น้องครับ <coughs> สักเกือบๆ โลอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังแล้ว ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ